สร้างอุปกรณ์ติดตลาดออกง่ายแบบไม่ต้องคิดเยอะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ และเราจะได้ใช้หินสรรพสิ่งสักที สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Ragnarok M: Classic Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกม MMORPG ให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง Lineage ทู เอ็ม dragonnest odinvalhallarising และรวมถึงเกมในจักรวาล Ragnarok เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บแถม point สะสม ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติม เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับฟรีที่ Richman Shop ในการสร้างอุปกรณ์ เราก็มาที่พอนเทล่าก็ได้ครับ หรือตรงไหนก็ได้ที่มันมีเมนูการสร้างแบบนี้นะ ด้วยความที่ว่าการที่เราจะหาของขาย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับ Zeny มา แต่อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็จะดีกว่าขยะที่อยู่กับตัวแล้วเราปล่อยไม่ออก เรามาทำการ craft ของยอดนิยมและติดตลาด เราตั้งแล้วขายออกไวๆจะดีกว่านะครับ เพราะยังไงอย่างน้อยก็มีคนซื้อ แน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีหินสรรพสิ่งเยอะ Stone of All Things เราไม่รู้ว่าจะไปแปลงเป็นอะไรดี ให้คุ้มค่าก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้วัตถุดิบ โดยเฉพาะถ้าเป็นวัตถุดิบที่คุ้มค่าและมีราคาสูง ก็จะแนะนำให้อัปเกรดขั้น Int Earring เพราะในการอัปเกรดขั้นหนึ่งเขาต้องการ steel หนึ่งร้อย และ iron หนึ่งร้อย แต่คุ้มจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ steel นะครับ เราก็สามารถใช้หิน Stone of All Things ได้ อัพไปแบบนี้ได้เลย มันจะไวมากกว่า โดยหลักๆแล้วเราจะทำแค่ขั้นหนึ่งนะครับ หรือจะเราจะไปทำพวกโกบก็ได้เหมือนกันนะ หลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วเราก็ไปคืนสภาพอุปกรณ์นะครับ คืนระดับเราก็จะได้วัตถุดิบคืนมา โดยเราจะเก็บแค่ steel นะครับ เพราะ iron ราคาจะถูก แป๊บเดียวเราก็จะมี steel แบบเยอะ ต่อมาในส่วนของไอเทมขายดีสำหรับอุปกรณ์ในการสร้าง ถ้าเป็นในส่วนของอาวุธจะมีแนะนำเลยก็คือคทานักเวท โดยวัตถุดิบที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นเจโรปี้ อันนี้เราสามารถซื้อได้ ส่วน iron เราก็แปลงจากหินสรรพสิ่ง แล้วก็ทำการผลิต แต่ถ้าเราอยากจะเอาให้คุ้ม เราก็ผลิตเป็นคทาสีฟ้าได้เหมือนกัน เพราะคทาสีฟ้าเขาจะใช้วัตถุดิบเยอะกว่า แล้วก็จะมีราคาสูงกว่า ถ้าเป็นแค่คทาสีเขียวอะราคาณปัจจุบันจะถูกนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน แต่แน่นอนนะครับขายออกเรื่อยๆ สบาย แต่อย่างว่าได้น้อยนะครับ ถ้าเราจะเอาให้คุ้ม เราก็เลือกซื้อวัตถุดิบอันไหนแพง เราใช้หิน ส่วนอื่น อันไหนถูกเราซื้อจากตลาด แล้วก็ใช้ทดแทนแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถผลิตคทาได้แล้ว นอกจากคทานักเวทแล้ว ต่อมาจะเป็นในส่วนของธนู เป็นธนู Rogue Master Bow อันนี้จะดีหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีโอลิเยอะ และส่วนมากตอนนี้จะขายออกยาก เราก็แปลงเป็นอาวุธ โดยเราอาจจะต้องไปหาตาออกมาเพิ่มเติม แต่ถ้าจะเอาแบบง่ายอีกนะครับ ในส่วนของตำนานบ้าโลกเนี่ย เราลงด่านที่ ห้า ใช่ไหม ก็จะได้ทั้ง Hand of God Scale Bone แล้วก็ตาออก เราก็ทำการกวาดล้าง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  ก็จะทำให้ได้วัตถุดิบหลักครบเลย ส่วนที่เหลือจะเป็นของบอส เราอาจจะเน้นไปฟาร์มพิโอนี่หรือ mini boss ตัวอื่นที่ได้ Star คำก็ได้นะครับทำให้สัปดาห์นั้นนะเราอาจจะได้ของได้ไวมากขึ้นแบบนี้ อ่ะก็ทำการผลิตนะครับ อยากจะได้กี่อันก็ผลิตไป ซึ่งในส่วนของธนู Rogue Master จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น เราตั้งขายได้เลยนะครับ ส่วนคาถาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านหกแต่ถ้าอยากเอาแบบออกง่ายนะครับ ก็ตีบวกสามติดค้อนแดง แต่มันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นไง ก็คือบวกศูนย์เนี่ยขายออกอยู่แล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของธนูกักคุงนะครับ อันนี้กักคุงราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน เหมาะมากสำหรับตัวรองนะครับที่อยากตั้งขายของและออกง่าย อาวุธหลักๆที่ขายได้ไวจะมีเป็นพวกแบบนี้นะครับ ส่วนอาวุธแบบอื่นๆ อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยหนึ่งแต่ก็พอขายได้บางอย่าง แต่เชียร์สามอย่างนี้ก่อนละกันให้เพื่อนๆไปทำต่อมาถ้าเป็นในส่วนของเกาะเกาะอันแรกก็จะเป็นเกาะของ Knight เกาะขนสัตว์นะครับ โดยก็จะทำมาจาก mink coat และวัตถุดิบก็จะมีเป็นพวกเล็บออกใจหมาอะไรพวกนี้อ่ะเดี๋ยวผมกดมาก่อนนะครับ เสื้อราคาตัวหนึ่งจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น ราคาไม่ได้สูงนะ แต่ขายออกไวมาก เพราะคนตีบวกเยอะ คนเล่น Knight เยอะ แนะนำให้ขายทั้งอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำการตีบวก ต่อมาจะเป็นในส่วนของเสื้อนักเวท อันนี้เลย สีฟ้า แต่เราอาจจะต้องสร้างสีเขียวมาก่อน ใช้วัตถุดิบไม่ได้เยอะนะครับ โดยหลักๆก็จะมีเป็นพวกโค มีผ้าผี และก็จะมีหินธาตุต่างๆ เราก็ทำการผลิตราคาไม่สูงเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น แต่ขายออกง่ายมาก ของราคาไม่ถึงล้านก็จริงนะ แต่เน้นขายออกเรื่อยๆ เหมาะมากสำหรับคนที่มีวัตถุดิบนะครับ เราฟาร์มอยู่แล้ว หรืออื่นๆก็ว่ากันไป ถัดมาจะเป็นในส่วนของเสื้อกล้าม เสื้อกล้ามอาจจะต้องสร้างวุ่นวายสักเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราแน่นอน ก็ใช้ไปครับ มีธงถาดอาหารใหญ่ Zeny อีกนิดนึง แล้วก็จะมี gold sand อีกเล็กน้อย ราคาเสื้อกล้ามณปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นอกจากเสื้อกล้ามแล้ว ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยต้องยกให้ถุงแดงเลยครับ แต่ถุงแดงในการ craft หรือทำเนี่ยจะค่อนข้างยากมาก เพราะจะมีขยะบอสที่ต้องใช้ถึง เจ็ด ชิ้น แต่ข้อดีเลยก็คือเขาจะใช้วัตถุดิบอื่นๆจำนวนมหาศาล พร้อมกับโอริ แล้วราคาถุงแดงณปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่สองล้านเก้าเราไม่ต้องทำการตีบวกเราตั้งขายได้เลยนะ แต่ถ้าอยากตีบวกแล้วขายก็ไปตีให้ติดบวกแปดหรือบวกสิบสองก็ได้นะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่า อันนั้นเหมาะกับคนที่ชอบเป็นสายลงทุนสักเล็กน้อย โดยหลักๆของที่จะขายง่ายในช่วงนี้นะครับ แนะนำให้หามาขายก็จะเป็นพวกนี้เลยคาถาวินะครับธนู Rogue Master โบ เสื้อ Knight นะครับ เสื้อวิ เสื้อกล้าม อันนี้จะอยู่ในส่วนของโค้ด แล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับจะเป็นถุงแดงเป็นของยอดนิยมที่คนหยิบจับมาใช้กัน นอกจากการเพิ่มมูลค่าด้วยการตีบวกแล้ว ของพวกนี้เราสามารถทำการอัปเกรดเป็นไอเทมระดับเทพนะครับ ก็คือของสีม่วงได้ แต่แนะนำให้ทำการตีบวกสิบก่อน และเจาะรูแล้วก็ไปตั้งขายก็ได้นะครับ หรือไม่เจาะรูตีบวกสิบอัปเกรดแค่ขั้นสีม่วงเนี่ยครับของก็จะสามารถติดตลาดได้แบบนี้ และมีคนซื้อบ่อยๆนะครับ เพราะเป็นของออกง่าย ถ้าใครเป็นสายลงทุนตีบวกเพิ่มเติมนะ เชกเช่นเดียวกันกับ Rogue Master Bow อันนี้ก็เป็นของที่ขายออกได้ง่าย ถ้าเราอัปเกรดขั้น ฉะนั้นสำหรับใน part นี้มาแนะนำประมาณนี้สำหรับของขายดีในการสร้าง หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนครับ บ๊ายบาย